สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะเราก็มาอยู่นี่ก๋วยจั๊บน้ำข้นครับนะอยู่ในอำเภอแวงใหญ่เลยนะครับ เข้ามาในซอยได้เลย หลังเซเว่นนะก่อนเซเว่นใช่ไหมพ่อนะหลัง
ซอยเซเว่น
นี่คือเนี่ยดูความปราณีตนะฮะเนี่ยคือนะไม่มีก๋วยจั๊บที่ไหนปราณีตเท่าที่นี่อีกแล้วนะครับอ่ะก๋วยจั๊บเนี่ยว่าอร่อยแล้วนะครับ นี่ก็ผักสดๆนะครับพ่อนะอ่ะเรามารีวิวนี่นะครับ ผงผักโขมอเนกประสงค์ชายา
โอ้โห
นะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผักนะครับที่เราเอามาแปรรูปนะครับ ใช้แทนพริกไทยได้เลยนะพ่อนะหอมมากเลย ใครสนใจที่จะผลิต หรือมีสินค้าเป็นของตัวเองติดต่อได้ที่ 0833025674 ครับสินค้าเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอแวงใหญ่ของเรานะพ่อนะครับ จังหวัดขอนแก่นของเราอ่ะโรยเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่ฮะสีจะออกแบบเขียวๆหน่อยนะครับนะพริกไทยเขียวนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ใครสนใจอยากจะทดสอบ ตัวนี้ใช้โรยอาหารเครื่องดื่มได้ทุกชนิดนะครับ ใช้ทำน้ำคลอโรฟิลได้ ใช้ทำชาเขียวได้นะเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อได้เลยวันนี้เรามาโซ้ยก๋วยจั๊บกันก่อนครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ